Good morning, students. How are you today? สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้รายวิชา Creative Writing ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เราจะมาเรียน Review Word Building คำว่า Review R E V I E W Review คำนี้นะคะ มีความหมายว่า ทบทวน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนหัวข้อเรื่อง Word Building ซึ่งนั่นก็คือเรื่องการประสมคำนั่นเองค่ะ เราจะมาทบทวนตั้งแต่คำแรกที่เราเรียนไปเลยนะคะ สำหรับคำแรกนะคะคือคำว่า fan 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 เนี่ยที่แปลว่าพัดลมเนี่ยเกิดจากการประสมของ F F คือเสียง f f ประสมกับ an ซึ่ง a เนี่ยเป็นสระเสียงสั้นคือเสียงสระแอะ และ n คือเสียงนอหนูจะเป็นสระ n นะคะ เมื่อผสมกับ for fun จะได้คำว่า fan ซึ่งมีความหมายว่าพัดลม คำต่อไปค่ะ คำต่อไปคำว่า map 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 ที่แปลว่าแผนที่เกิดจากการประสมของ M และ A P นะคะ M คือ M M เสียงมอม้า ส่วน A P คือ app app จะเป็นเสียง p นะคะ จะได้คำว่า map ซึ่งแปลว่าแผนที่ คำต่อไปค่ะ car นะคะ car car เนี่ยเกิดจากการประสมของ C กับ A R ประสมกันแล้วจะได้ car A R เนี่ยจะเป็นสระ R นะคะ R คำต่อไปค่ะ car นี่แปลว่ารถยนต์นะคะเด็กๆ ต่อมา H ประสมกับ A T เราจะได้คำว่า hat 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 ซึ่งแปลว่าหมวกนะคะนักเรียน คำต่อไปค่ะ Pay pay ซึ่งแปลว่าจ่ายเงินนะคะนักเรียนจ่ายเงิน pay เกิดจากการผสมของ P ผสมกับ A Y ซึ่ง P เนี่ยคือเสียง P P P คือเสียงพอพานนะคะ ส่วน A Y เนี่ยจะเป็นเสียงอะไรคะ A Y คือเสียง A นะคะ เป็นจะเป็นสระ A A ที่จะเป็นยอยักษ์การันนะคะนักเรียน อันนี้คือ pay นะคะ ซึ่งแปลว่าจ่ายเงิน คำต่อไปค่ะ คำต่อไปคือคำว่า when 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 เนี่ย เป็น question word มีความหมายว่า เมื่อไหร่ W H ผสมกับ E N จะได้คำว่า when W S คือเสียง w w คือเสียงวแหวนนะคะนักเรียน ผสมกับ E N คือสระ N เราจะได้คำว่า when คำต่อมาค่ะ V ผสมกับ E T V คือ w w ผสมกับ E T et et เราจะได้คำว่า wet wet ซึ่งมีความหมายว่าสัตวแพทย์นะคะนักเรียน คำต่อไปค่ะ คำว่า kit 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 คำนี้นะคะเกิดจากการผสมของ K K คือเสียง K ส่วน I T คือเสียง it นะคะ it ซึ่งเมื่อผสมกันแล้วเราจะได้เป็น kit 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 ซึ่งแปลว่าชุดอุปกรณ์ค่ะนักเรียน ต่อไป P ผสมกับ O T P คือเสียง P พอพาน ผสมกับ O T จะได้เป็นสระ ot จะได้คำว่า pot pot ซึ่งแปลว่าหม้อนะคะ ต่อมา F R F คือ for fun R คือรอเรือเป็นพยัญชนะ ควบกล้ำจะได้เป็น fr fr เมื่อผสมกับ O G og เราจะได้คำว่า frog ซึ่งแปลว่ากบนะคะ และคำต่อมา M เสียง M ผสมกับ O P op M มอม้าผสมกับ O P op เราจะได้คำว่า mop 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 ซึ่งแปลว่าไม้ถูพื้นนะคะนักเรียน และคำต่อมาค่ะ คำว่า sun sun ซึ่งมีความหมายว่าพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ มันเกิดจากการผสมของ S นะคะ กับ U N ซึ่ง S เนี่ยจะเป็นเสียง s s จะเป็นซอโซ่ ส่วน U N คืออัน เราจะได้คำว่า sun ซึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์นะคะ และคำสุดท้ายค่ะ คือ C L ผสมกับ U B C L เนี่ย C คือ k นะคะ จะเป็นเสียงคอควาย L คือ L จะเป็นเสียงลอลิง จะเป็นสระควบกล้ำ จะได้เป็น k k ผสมกับ U B up นะคะ เราจะได้คำว่า club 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 เนี่ย C L U B เนี่ยจะมีความหมายว่าไม้ตีกอล์ฟนะคะ หรืออาจจะแปลว่าชมรม และนี่คือสิ่งที่เราเรียนกันไปในบทที่หนึ่งนะคะ และวันนี้คุณครู จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทที่หนึ่งเรื่อง Word Building นะคะ ซึ่งข้อสอบเนี่ยง่ายมาก จะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ จะมีแต่ละข้อจะมีแค่สองตัวเลือกนะคะนักเรียน มีที่แค่ ยี่สิบ ข้อ สอง ตัวเลือก เดี๋ยวแบบทดสอบคุณครูจะส่งลิงก์ให้กับคุณครูประจำชั้นอีกทีหนึ่งนะคะ โดยให้นักเรียนทำผ่าน Google Form ค่ะ Thank you for watching the video. ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนที่ดูวิดีโอนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ จากการเรียนบทเรียนที่หนึ่ง แล้วก็ Good luck for your test. แล้วก็ขอให้โชคดีในการทำแบบทดสอบด้วยนะคะ See you again next time. Bye bye.